นะ
ทุกปี ปีนี้นี่น่าจะโอ้ผมว่าน่าจะ5 ปี 10 ปีแล้วนะตลอดที่ได้มาที่เซ็นทรัลเวิลด์
ใช่ใช่ ใช่ก็อยู่ที่ประจำ
ก็คือนนท์
มาตั้งแต่หลังโควิดที่ยังเป็นออนไลน์อะ
อยู่ใช่
ซึ่งโควิดกี่ปีมาแล้วผมก็ไม่
6-7 ปี
แน่ใจ
แต่ว่านนท์หล่อขึ้นทุกปีเลยอ่ะ
มาแล้ว
สาธุครับ
เออ
สาธุครับ
ปี6-7 ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างกับการเขาน์ดาวน์ที่เซ็นทรัลเวิลด์สำหรับเรา
ผมเหรอตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่ได้เขาน์ดาวน์กับทางเซ็นทรัลเวิลด์นะครับมีความสุขมากสนุก มากๆเลยตลอดการได้เดินทางมาอย่างหลายๆปีก่อนหน้านี้เราก็จะเป็นนนท์พี่อิงพีพีบิวกินก็จะเป็น four headliner ใช่ไหมครับแล้วก็ในทุกปีเราก็จะมีศิลปินอีกเยอะมากๆอ่ะคละกันเข้ามา
อ่า
ซึ่ง ผมมารู้สึกเป็นเกียรติ เพราะว่าการที่เราได้ทำงานอยู่บ่อยๆกับทางเซ็นทรัลเวิลด์นั่นแปลว่าเขาก็วางใจเราประมาณหนึ่งแล้วก็รวมไปถึงผมว่าผมโชคดีด้วยมั้งที่แฟนๆของทุกๆศิลปินอ่ะเขาสนุกกับเพลงของเราได้อะไรเงี้ย
แต่ปีนี้โชว์แบบมีแดนเซอร์แบบ
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ เพราะว่าปีนี้คือเล่นที่นี่ที่เดียวเลย
นะ
ใช่
ตั้งใจมาที่นี่
ครับครับ
จัดเต็มเลย
ครับผม
บรรยากาศมันเปลี่ยนไปไหมสำหรับตัวเองกับ
เปลี่ยนไปไหมสำหรับผมเหรอ บรรยากาศของผู้คนก็จะเปลี่ยนไป แต่ว่าก็จะไปในสู่ทางที่ดีอะผมว่าเราก็จะเห็นได้ว่าอย่างปีที่แล้วก็จะมีInter fan เยอะมากๆ ปีนี้ก็จะถัวเฉลี่ยกันได้มากขึ้นอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าดีใจนะ เพราะว่าในฐานะของ เพลงที่ไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษ หรือเป็นภาษาหลักของโลกอะแล้วการที่มีคนเข้ามาฟังเยอะๆที่เป็นนานาชาติอะสำหรับผม happy ครับแล้วก็รวมไปถึงแฟนชาวไทยด้วย ทุกคนก็เต็มที่มากๆกับทุกๆเพลงที่มันเกิดขึ้นตรงหน้าเลย
ค่ะซึ่งแน่นอน recap ปีที่ผ่านมาหน่อยค่ะเป็นไงบ้างเอ่ยสำหรับ
นนท์ธนนท์กับการทำงานเออ
ไม่มี อุบัติเหตุ โชคดีมาก แล้วก็มีชีวิตได้อย่างแข็งแรงดีเยี่ยม โปรโมทคอนเสิร์ตผ่าน A4 ใบเดียวครับ
อ๋อ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ในปีนี้ได้ทำ ถึงต้นทุนก็ประมาณ 5 บาทไม่เกินอะไรเงี้ย แล้วก็เราเล่น Impact ไป 4 รอบด้วยกัน
เออ
โซเอาแล้วก็อัลบั้มครับ
เออ
อัลบั้มแล้วก็เพลงครับ เป็นปีที่ได้ทำงานกับเพื่อนๆเยอะมาก ก็ที่ขั้นหนังสือหรืออะไรต่างๆ เลย แล้วก็รู้สึกว่า happy มากครับ
และปีหน้าก็มีคอนเสิร์ตใหม่
แต่แต่ แต่
ปีหน้าจะพยายามทำคอนเสิร์ตที่เป็นเกี่ยวกับอัลบั้มใหม่นี่แหละครับ ที่ปล่อยปลายปีนี้ที่เพิ่งปล่อยไป
แต่มันเป็นภาพจำมากเลยนะกับคอนเสิร์ตในปีที่ผ่านมาความสุรุ่ยสุร่ายของคนที่เอามาใส่ในคอนเสิร์ต
ก็มันเป็นตามธีมอะครับ ตามธีมแต่ละปีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อย่างปี 02 เราก็จะติดเล่นหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งตัวผมรู้สึกว่าก็ไม่อยากให้ไปแบบยึดติดแค่เอาง่ายๆก็คือ ไม่ต้องคิดอะไรอะ มาดูคอนเสิร์ตก็มาแต่ตัวอะไรอย่างเงี้ย
เราคิดไหมว่าความสุรุ่ยสุร่ายของเราจะกลายเป็นมีมในคอนเสิร์ตเป็นมีมเยอะมากในโซเชียล
ก็มีเยอะมากก็อย่างช่วงนั้นที่เราทำคอนเสิร์ตก็มีหลาย ๆ คนเอากระดาษไปเล่น เอามือถืออะไรไปเล่น เวลาแบบว่ามีmessage อะไรที่อยากจะบอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศิลปินก็ดีหรือว่าคนทั่วไปก็ดีอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าดีใจแหละเพราะมันเป็นสิ่งที่ดีอะแล้วก็ทุกคนก็เลยทำตาม แล้วก็ผมก็รู้สึกสนุกขึ้นเพราะว่าเราได้เห็นสีสัน ของการทำงานในวงการนี้ได้มากขึ้นจากเพื่อนๆอะไรเงี้ย
สำหรับปีหน้า
อุ้ยขอโทษครับ
ปีหน้าของคอนเสิร์ตจะเป็นยังไงฮะ
ปีหน้าคอนเสิร์ตเหรอผมว่าผมน่าจะเน้นที่เพลงครับ แล้วก็น่าจะลองตั้งชื่อเท่ๆดูสักหนึ่งคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
และแจกของไหมคะ
ใช่ แจกของเหรอจริงๆเราพยายามให้ในสิ่งที่ไม่ได้เป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วแหละแต่ว่าก็ต้องดูความพร้อมของหลายๆส่วนแต่ว่า ไอคอนเสิร์ตปีหน้าเนี่ยผมอยากจะทำมันซีเรียสไปด้านของอัลบั้มจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเหมือน section ที่แยกออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ปีหน้าคือเราจะได้เห็นอัลบั้มใหม่ของนนท์
อัลบั้มใหม่ครับใช่ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับชื่อ Mono Spectrum ครับอัลบั้มนี้ มีแขกรับเชิญเยอะมากๆเยอะมากๆแล้วก็ ใช้เงินไปเยอะมากครับฝากไว้ด้วยครับ
ใช่เชิญทั้งวงการมา collab เลยไหมเนี่ย
ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังใช่เยอะๆมากผมว่าน่าจะมี 10-20 ชีวิตได้
แต่ว่าปังแน่นอน ปีต่อไปปังแน่นอน
ไม่หรอกก็ทำงานก็ไม่เคยคาดหวังผลลัพธ์นะแต่รู้สึกว่า
เออ
ชิ้นงานมันจะเดินทางไปได้ดีอ่ะก็อยู่ที่ผู้คน
ยังโฟกัสอยู่ที่งานเพลง งานแสดงมาเอารับบ้างไหมฮะ
งานแสดงเหรอครับก็ยังไม่มีไอเดียตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่แบบว่าพี่ๆ
เขาติดต่อมาเป็นเยอะนะ
หรือ ติดต่อมาอะไรเงี้ยครับแต่ตัวผมก็ยังคิวแค่เฉพาะทัวร์คอนเสิร์ตอะมันก็เยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตัวผมก็รู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้ถนัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เคยเล่นละครเวทีนะก็ใช่ๆก็80รอบครับตอนนั้นมันก็สนุกแต่ว่า มันมีศาสตร์ที่เราชอบก็คือด้านเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเป็นแสดงจริงๆอะเราก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองหรอกครับ
ส่วนไวรัลกับแฟนคลับก็ยังแน่นเหมือนเดิมความแฟนคลับ
ไวรัลเหรอ
อันนี้เอาจริงแฟนคลับแกล้งเราหรือเปล่าเวลาเราเขาถ่ายคลิปเราอ่ะ
หมายถึงอะไร
แบบเวลาเรา
อ๋อชอบอำชอบแกล้งเหรอ ก็อย่างนี้แหละก็ถ้าเขาไม่แกล้งผมผมก็แกล้งเขาไง
เอาหรอแล้วใครชนะคะ
ใช่ ใครชนะเหรอส่วนมากก็ไม่มีใครชนะหรอกครับการที่เราชนะกันเองนั่นแปลว่าเราแพ้ทั้งคู่ครับใช่
ก็ยังรักเราได้เหมือนเดิม
ใช่ๆๆก็เดินทางกันมายาวนานหลายปีมากครับก็เป็นอีกหนึ่งปีที่แบบได้โตไปกับพวกเขาได้เล่นได้หยอกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าสำหรับผมผมรู้สึกว่าเออมันดีมากเลยอะ
ฝากแฟนๆติดตามแล้วก็อวยพรปีใหม่หน่อยค่ะ
วันปีใหม่หน่อย
ก็ปีใหม่นะครับก็ขอให้เป็นปีที่ดีครับไม่รู้จะอวยพรอะไรเพราะว่าก็ยังไม่ได้ใช้อายุมาได้เยอะมากนักนะครับแล้วก็ถือศีล5ข้อได้กับทุกคนนะครับเอาเป็นว่าขอให้ปรารถนาสิ่งใดขอให้ทำครับ ทำให้พอครับแล้วก็หวังว่ามันจะสำเร็จครับซึ่งประกอบไปด้วยหลายปัจจัยนะครับภายนอกที่ไม่ใช่แค่การกระทำของเราเองแต่ว่าหวังว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ดีที่ทุกปัจจัยเหล่านี้เข้าข้างพวกคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่ครับ
ขอบคุณครับ พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย โอเค โอเค พอเหอะเจ็บคอแล้วตะโกน ไม่สัมภาษณ์ที่เงียบๆอ่ะ
ใช่
เหมือนกัน
บอกพี่เงียบ